สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับฟอร์โปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ วันนี้เราจะพามาชมการจัดทรงนะคะของรถ Ford Everest Platinum ค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก สุดในรุ่นคันนี้ราคา สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน คันนี้นะบอกเลยว่าตกแต่งในสไตล์พิเศษนะคะ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะพามาดูการตกแต่งค่ะ ซึ่งถ้าเราอยากตกแต่งรถแบบไม่โหลดไม่ยกนะคะ แล้วอยากให้ตัวโช้คอัพด้านหลังเนี่ยมัน firm มากกว่ารถเดิมๆที่ติดมานะคะ เราจะมีวิธีการจัดทรงอย่างไร วันนี้จะมีคำตอบให้กันในคลิปนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังของเรานะคะรถเฮียวิโมนั่นเองนะคะ เป็น Ford Everest Platinum สีดำซื้อสดคันนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าการตกแต่งเนี่ยเท่มากๆ แล้วก็ในสไตล์ของตัวเอง ยังไม่มีใครตกแต่งในสไตล์นี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเพิ่มเติมในส่วนของการเปลี่ยนโช้คอัพนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าโช้คอัพที่มากับตัวรถนะคะ อาจจะยังไม่ถูกใจลูกค้ามากนัก ในเรื่องของตัว step การ rebound ในเรื่องของการ compress ต่างๆนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนตัว step โช้คอัพนะคะ ตัวนี้ให้เป็นตัว oem สองจุดห้า ค่ะ กระบอกโช้คมีความใหญ่ขึ้น แล้วก็มีตัวปรับ compress แล้วก็ rebound ที่เป็น ตัว piggyback นะคะ ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทำการจัดทรงให้ทางด้านหลังของตัวรถนั่นเองนะคะ ใส่เพื่อให้มัน firm ขึ้นนะในช่วงของการลอยตัว หรือว่าจะเป็นในช่วงของการซับแรงกระแทกการลอยตัวในช่วงของคอสะพานต่างๆ ตัวนี้จะทำได้ดีเลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ชุดโช้คอัพที่เปลี่ยนให้มัน firm โดยที่ไม่ลดความสูงลง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มความสูงไปกับตัวรถนะคะ นอกจากนั้นค่ะความหล่อยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ทุกคนก็คือจะมีตัวสเต็ปล้อแม็กนะคะ ที่เป็นล้อเวกค่ะ ตัวนี้เป็น วี เอฟ ศูนย์สามสอง นะคะ เป็น Performing ค่ะ ความเฉียบความ texture ของเขาเนี่ยการันตีอยู่แล้วสำหรับแบรนด์เวกนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ สิบ ปี รับประกันงานสีที่ เจ็ด ปีค่ะ match กับตัวยางนะคะ ที่ตัวนี้บอกเลยว่าสเต็ปการใส่ยางของปุ้ยมันแตกต่างกับทุกคนอยู่แล้วนะ ปกติฉันจะใส่แต่ Pirelli เท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ Pirelli ของขาดนะคะ ตอนนี้เราก็เลยใส่เป็นยางโยโกฮาม่าค่ะ ตัว สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ สองศูนย์ ตัวโยโกอันนี้จะเป็น เอ ที นะคะ ก็คือจะเป็น จี แอล ศูนย์หนึ่งห้า อ่ะ ทุกคนมาดู ในส่วนของตัวสเต็ปล่องยางต่างๆนะคะ ตัวแก้มยางต่างๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เก็บเสียงได้ดีมากๆ แล้วก็นุ่มมากๆด้วยนะคะ test weight test load ในเรื่องของการรองรับน้ำหนัก ในเรื่องของความเร็วที่ทำได้แน่นอนนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครเป็นที่เป็นคนขับรถเร็วนะแล้วก็อยากได้ตัวยางที่มันเก็บเสียงได้แบบนุ่มนวลนะคะ แล้วก็เงียบๆรีดน้ำได้ดีนะ มาที่ตัวนี้ได้เลยนะคะปุ้ย confirm เลยค่ะว่าเก็บเสียงได้ดีแล้วก็เก็บสเต็ปในเรื่องของตัวรอยต่อต่างๆ ได้นุ่มนวลแถมตัวนี้นะคะก็ยังเป็นสเต็ป all terrain ค่ะ สามารถวิ่งได้ทั้งถนนปกตินะคะ แล้วก็ทั้งถนนทางเรียบนะคะ ได้แบบ ห้ สิบ ห้าสิบ เลยนะสำหรับสายลุยสายออฟโรดต้องไม่พลาดในเรื่องของตัวชุดยาง แล้วก็ชุดล้อแบบนี้แน่นอนค่ะ บอกแล้วนะว่าถ้าปุ้ยช่ายแต่งรถเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องเป็นงาน glam งานของดีแน่นอนนะคะ ไม่เน้นของถูกเพื่อเอาไปแล้วใช้งานไม่ได้หรือว่าใช้งานได้แป๊บเดียว แล้วมันไม่มีประโยชน์นะคะ หรือว่ามันเกิดความอันตรายกับคุณลูกค้าอันนี้เราจะไม่ใส่ให้เด็ดขาดเลยนะอ่านี่นะคะ เดี๋ยวคันนี้นะหลังจากตกแต่งช่วงล่างเสร็จ เราจะกลับไปทำการใส่ชุดแต่งก่อนนะคะพอใส่ชุดแต่งหล่อเสร็จแล้วเราจะไปทำการ wrap สีรอบคันด้วยสติกเกอร์เกรด ที พี ยู สองร้อย ไมครอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเทคโนโลยีแบบ self healing ด้วยก็คือสามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะคะ ตัวสติกเกอร์นี่นะคะบอกเลยว่าจะเป็นสี green military นะก็คือสีเขียวทหารนั่นเองทุกคน ตัดด้วยความ matte ของตัวสีหลังคาที่เป็นสีดำด้านนะคะ คันนี้เนี่ยจะหล่อ glam แค่ไหนรอติดตาม อี พี ต่อไปสำหรับรถ Ford Everest Platinum อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามปุ้ยช่ายนะคะ ที่ขายรถยนต์ Ford ด้วย วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย